เอาละตัวใหญ่เลยตอนนี้โอ้โหใหญ่มากเลย
เว้ยเว้ยพอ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 เลี้ยว ฮะ เลี้ยว พอพอพอเลี้ยวนะ พอพอพอเลี้ยว เลี้ยววะ
ดูเชือกดิไหนเชือก โอ้โห เอาไปเลยไปช่วยกันหน่อยไปไป
ไปไปไป
บูซาบูซาบูซา
มึงไล่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่จะลงใน YouTube อ่ะ
ใช่ตั้งไว้ก่อนก็ได้
ไปไปปัตตานี อังยะเด้อเยอะเยอะลงไว้คนละ
โอ้โห วันนี้คนลองเยอะเลยโอ้โห
อังยะเด้อเยอะเยอะบน YouTube
ตัวใหญ่ไหมอันนี้
ตาในพี่ใส่พี่ใส่ใน
ใหญ่
บูซาบูซาเออใช่ใช่ใช่
YouTube ใช่ไหม จับเก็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 บ
เอาแกะออกมาเลยแกะออกมาเลย โอ้โห
เราเก็บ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 บอยกลอม
ถอดออกมาเลยถอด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 ออกมา เออถอดออกมาเลย
มังวะเลยไทยมังแล้ว
ถอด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  โอ้สนุกแน่
น้องอันนี้คือ
โอ้
โอ้โหโอ้โห
โหบูซาบูซา
เออใหญ่มากนี่
ว่าปอเด้
เอา
ว่า
วะเลยไทยใช่ไหม
ว่าผี
ฮะ
ว่าผี อะตู้อะตู้อะตู้เอออะตู้เอาแกะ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 
ภาษาลาวใช่ไหมพี่ยืนภาษาลาวใช่ไหมภาษาลาวใช่ไหม
เอาใส่เลยไม้ใส่โอ้โหโดนมีตาด้วยเห็นไหม
โอ้ยเพิ่มเพิ่มเพิ่มนี่เพิ่มนี่
โอ้ใส่ด้านหลังใส่ด้านหลังใส่ด้านหลังพลิกออกมา
โอ้
เออใส่ เดินมาใกล้ๆมั้งเดินมาถ่ายใกล้ๆ ตอนนี้จะได้เวลาลองกันแล้วครับ
Ayo kami.
โอ้โหโอ้โหยาวมากเอาไปเชือกไปนู่น ตอนนี้น้อยยืนยืนอยู่ตรงนั้นแหละเอาไปโอ้โหหลายคนหน่อยนะเอาไม่อยู่นะเดี๋ยวลอยไป ทะเลอันดามันนะ ไปเลยไปเลยไปไกลหน่อย พอลงมาวิ่งเลยนะ
Lagi วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
เออเดี๋ยวก่อน
นี่ มาแล้ว
เร็วเร็วลงมาเร็วเร็ว ตัวนี้สิบสี่เมตร ไปอีกไปอีก ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้โหเอาไม่อยู่เว้ย โอ้ เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัว เอาไหวไหมไหวไหม
ไปไหวไหว
ไหวแน่นะ
เออ
โอ้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
Satu.
ว่าป่ะว่าป่ะ
Wah,
ว่าผีว่าผีว่าตู้ว่าตู้อ่าเล่นทั้งหมดห้าคน
Satu.
โอ้โหไหวไหมเนี่ยไหวไหม ไหวไหมไหวไหม
ไหว
แน่ไหม
แน่
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงกัน ลงมายัง เอ้ย เอาขึ้นแล้วทีนี้โอ้โห โอ้โหยาวมาก โอ้โหหนัก โอ้ย หนักไหมหนักไหมหนักไหม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปดึงเลยโอ้โหขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาไม่อยู่ไปแล้วไปเร็วไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยเร็วเดี๋ยวมันเอาไม่อยู่เร็ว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 มาเร็วเร็วเร็วเอาไม่อยู่เร็ว โอ้ยแรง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 เดี๋ยวเอาเร็วอยู่ เฮ้ยไปเร็วไปเร็ววิ่ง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  ไม่อยู่เร็ว เร็ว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 โอ้โหขึ้นเร็วขึ้นเร็ว โอ้หนักมาก ดึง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 มา โอ้ยเอาอยู่ไหมอยู่ไหม โอ้มีเสียงดังด้วยโอ้โห หนัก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 ไหม สิบสี่เมตรครับตัวนี้ ไปแล้วไปแล้วโอ้โห ครับ โอ้ยหนักหนัก โอ้ยหนัก โอ้ย หนักไหมหนักไหมหนักไหม โอ้ หนักจริง โอ้โหหนักมาก ตัวนี้ยาวสิบสี่เมตรเอาหยุดหยุดหยุดอยู่ที่อยู่กับที่เดี๋ยวหยุดดึงไว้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  โอ้หนัก
Pak saya tak kira pe tak
หนัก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 ไหม
Tak nak pergi.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเอาไม่อยู่เฮ้ยเฮ้ยดึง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 เอาไม่อยู่โอ้ย โอ้โหหนักจริงหนักหนักขนาดกี่คนนี่หก แปดคนโอ้โห โอ้ย มันละ โอ้ย โอเคโอ้หนักไหมหนักไหม
Jauh sumpah.
โอ้โหหนัก
Ya sumpah ni.
เดี๋ยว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 ดูดู ดูข้างหลังโอ้โหดู โอ้โห
แจ๋ว
สี่คนนะครับห้าคน สามคนเอาไม่อยู่
Ya dah, ya dah, pergi molek, pergi molek. แจ๋ว
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวถามถามคุณเล่นหน่อยเป็นไงบ้างครับโอ้โหเหนื่อยพอปะ
เหนื่อย
เหนื่อยหนักไหมหนักไหม
หนัก
หนักนะ
หนัก
โอ้โหเอาอยู่ไหม
ไม่อยู่ไม่ไม่อยู่
ถ้าลมแรงๆนี้
อยู่ไม่เลย
ถ้าลมแรงๆนี้น่ากลัวนะ
เออ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบเดี๋ยวอีกรอบ โอ้ยตอนนี้มันนอนอยู่นู่น ฟังเสียงหอบ โอเคอีกรอบ